สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่เกม Genshin Impact กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งนี่ก็เป็น patch สามจุดศูนย์ แล้วนะครับผมก็เป็น patch ที่เมืองสุเมรุก็ได้เข้ามาในเกมแล้วนะครับผม ซึ่งผมก็ได้ทำการเล่นไปที่เรียบร้อยแล้วก็ ทำการเปิด map ทั้งทั้งทั้งหมดแล้วนะครับ แต่ก็ยังมี dungeon ที่ยังไม่ได้เปิดอยู่บางแห่งเนาะ เพราะว่ามันต้องไปทำ puzzle ก่อนถึงจะเปิดได้เนาะ แล้วก็ยังมีจุด teleport บางจุดที่ผมยังไม่ได้เปิดด้วยนะครับผม แล้วก็มีจุดเรือด้วย เพราะว่าหาไม่เจอนะ ต้องไปทำ puzzle ด้วยในการเปิดนะครับ ก็แบบ เดี๋ยวให้ทำบอกเลยว่าเหนื่อยมาก คือ ผมบอกได้เลยนะครับว่าการสำรวจสุเมรุในครั้งนี้เนี่ยเป็นงานหนักสำหรับผมเลยนะครับผม เห็นนี่ไหมหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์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 เนี่ย เนี่ยไอเนี่ยคือผมก็ว่างทำไง ตอนที่แบบ เอ อาร์ ห้าแปดห้าเจ็ดเนี่ยก็นั่งว่างทำแบบทำไม่หมดทุกอย่างทุกอย่างเลยนะครับที่เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วผมคิดว่าสุเมรุเนี่ยน่าจะช้า ท่าทางน่าจะใช้เวลานานในการทำร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผมก็แบบ <laughs> รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันนะ เนี่ยเอโคโนเมียก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ก็แบบทุกที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย แคสซึมก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็แบบ เดี๋ยวต้องหาเวลาว่างไปทำร้อยเปอร์เซ็นต์ในสุเมรุเนาะ แล้วก็ขอบอกได้เลยนะครับว่าในเรื่องสุเมรุ patch นี้เนี่ยคือ มันจะทำน้ำตาผมไหลหลายรอบมากเลย คือแบบไอ้เหี้ยเนี่ยคนเขียนในเรื่องมึงเขียนดีมาก คือคิดได้ยังไงวะเนื้อเรื่องคือแบบฮาวอ่ะคือแบบผมไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเนื้อเรื่องมันจะแบบ มันจะ แบบลึกซึ้งซะขนาดเนี่ยคือแบบมันกินผมมากเลยนะ แล้วก็เนื้อเรื่องต่อจากนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเข้มข้นกว่านี้เยอะนะครับผมเพราะว่านี่ก็เป็นแค่เนื้อเรื่องส่วนแรกในเมืองสุเมรุเองนะ แล้วผมบอกเลยว่ารอผมจะรอดูเรื่องหลังจากนี้แล้วว่ามันจะเข้มข้นแค่ไหนนะครับผม ก็ ในคลิปนี้เราไม่ได้จะมาพูดถึงเมืองสุเมรุนะครับผมเพราะเราตอนนี้เราอยู่ที่ลีเย่นั่นเอง ซึ่งลีเย่แน่นอน ก็มีตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่มีมารีรันเราเปิดในลีเย่นั่นคือตัวละครของ zhongli นะครับผม ก็มาพร้อมกับไทนาลีที่เป็นตัวละครใหม่ในสุเมรุเนาะ zhongli เนี่ย มีหลายครั้งมากที่ผมไม่ได้เปิดเขาเพราะผมอยากได้ตัวละครอื่น และครั้งนี้เราก็จะมาเปิดเขากันนะครับผม ซึ่งเรามีจำนวนโลตัวตัวละครอยู่ที่สามสิบโลนะครับผมก็ ขาดอีกประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ โลในการการตีทอง ดังนั้นในคลิปนี้ก็เหมือนเป็นการเปิดเก็บโล ไปตัวละครที่ผมอยากเปิดในอนาคต หรือถ้า zhongli ตั้งใจจะออกให้ผมจริงๆก็ออกให้ได้นะ ถึงไม่ต้องการันตีก็ออกให้ได้อะ zhongli คือใจจริงแรกอะผมอยากเปิดธนูเว้ย คือธนูธนาลีเนี่ยมันดีมาก คือหลังจากที่ผมอ่านเอฟเฟกต์แล้วเนี่ยมันแบบมันเหมาะมากกับตัวละครตัวนึงในดีผมมากเลยนะครับผม มันเหมาะกับการอยู่มาก เพราะว่าเอฟเฟกต์การชาร์จโจมตีที่เล่นคู่ไปกับความชำนาญธาตุนี่คือแบบมันมันสุดจัดเลยนะ เอาจริงๆอ่ะ และคือธนูเนี่ยอัปเกรดสุดสูงสุดได้คืออัตราคี สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เว้ย ซึ่งธนูนี้เนี่ยเหมาะกับการยูมากๆและ
ヒルチャールのお兄さん。
artifact การยูที่ต้องใส่เนี่ยไม่ใช่ artifact สีน้ำแข็งถ้าจะเล่นธนูนี้นะ ต้องไปใส่สีวันเดอร์เลอร์แทน ซึ่งสีวันเดอร์เลอร์เนี่ยผมกำลังทำอยู่นะครับผมก็อยู่ที่ตัวละครของเอมเบอร์ ตอนนี้ก็กำลังหาหมวกอัตราคริให้อยู่ แต่ถ้าหาไม่ได้และเปิดธนูแทนเนี่ย อัตราคริตรงนี้ก็จะกลายเป็นประมาณ อยู่ที่ แปดสิบ กว่าๆเปอร์เซ็นต์เลย ก็ถือว่าเป็น Artifact Wanderer ของผมเนี่ยก็จะครบและก็จะแบบใช้งานได้เลยนะครับผม ก็คือเอาไปใส่ให้งานอยู่และใช้ได้เลย แต่ผมตั้งใจจะเปิด zhongli เว้ย เพราะว่า ถ้ามาเล่นคู่กับภูเต๋าเนี่ยผมคิดว่ามันมันจะทำทุกอย่างได้ดีขึ้นกว่าเยอะกว่านี้ แล้วก็ จะทำให้การจัดทีมของผมมันจัดได้เยอะขึ้นด้วยนะครับ ถ้าเปิด zhongli นะ แล้วก็ตัวอาวุธอยู่ที่ สามสิบโลเหมือนกันเนาะ ก็ตามนี้นะครับผมก็ แต่เรามาเปิด zhongli กันเผื่อได้โคเล่ด้วย จะได้ปลดซีโคเล่นะครับผมก็ ยังไงยังไงมันคลิปเนี้ยก็มีโอกาสได้ทองน้อยมาก เพราะว่าไม่มีไม่ได้มีการันตีเลย แต่ก็หวังว่าจะออกให้นะ zhongli หวังว่านะ อ่ะไป เรียบร้อยนะครับม่วง โลที่สี่สิบนะ อันนี้ ถ้าขอได้ขอโคเล่นะครับผม เชียฟอร์โมเนียสเหรอ ไม่ใช่ เดอะวิสิต โอ้โห อาดีโอนา เลสโกอ่ะ รู้ไหม ผมอยากได้ดีโอน่ามานานมาก รู้เพราะไอ้เพราะว่าอะไร ในที่สุด <laughs> ในที่สุด กูก็ปลด ซี หก มึงได้สักที แล้วมึงจะได้บวกชำนาญธาตุให้กูด้วย นี่แหละ คือสิ่งที่ผมต้องการคือปลดชำนาญธาตุด้วย และทีมนี้อ่ะมันก็จะเก่งขึ้น
して。
ดิวน่า ซี หก ก็จะทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นเยอะเลย อ่ะ มาโลที่ห้าสิบนะครับผม โอเค ตัวละครห้าสิบแล้ว เปิดอีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ โลต่อจากนี้เนี่ย คือคือการันตีทองแล้ว ก็รอดูแล้วกันนะครับ ว่าในอนาคตผมผมเนี่ยจะเปิดตัวอะไรเพิ่มนะครับ แต่ก็ผมมีในใจอยู่แล้วแหละ ตั้งแต่ที่เล่นในเรื่องมาเนี่ย ผม โอ้ เดี๋ยวหน้าออกให้อีกเหรอ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ก็ถือว่าดี อ่า ร้านค้ามีอะไรให้แลกไหม ไม่มีเนาะ โอเค ก็หมดไปแล้วนะครับกับการการเปิดกาชากับ zhongli เนาะ เดี๋ยวผมก็ต้องไปสำรวจเมืองซูเมรุเพิ่ม ก็น่าจะลำบากมากๆเลยนะครับ หลังจากนี้ แล้วก็นะ ผมเพิ่งเล่นเรื่องเสร็จหมาดๆด้วย ก็เลยค่อนข้างเหนื่อยระดับหนึ่งเลยนะครับ
私とお茶しない？
ตอนนี้คือแบบโดนสูบพลังงานไปเยอะเลยในการเล่นในเรื่องนะ
ひひ。
โอเคนะครับผม งั้นก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ